บรรยากาศยามเช้าซีมอน เตรียมตัวไปโรงเรียนพี่น้องจ๋าโมงเวียนหอมแก้มก่อนไปโรงเรียน
Ik zag dat ik...
เสียงคอแตกสาว
Dat is wel een beetje vies.
Dan ga je niet
ฮ่า
Nee, maar niet zo van
มาวนเวียนกับแม่ติด แม่
Als je niet kijkt,
เบิ่งทรงที่อยากจะไปแน่บ่อยากไปแน่แต่ว่าก็ต้องไปโรงเรียน
niet rijden.
Nee, ik ben niet meer.
ขาดโรงเรียนหลายๆก็บ่ได้พี่น้อง
Maar dan?
จะเรียนหนังสือบ่ทันเขาเจ้า
Nee.
ต้องไปครับผ
Gewoon hartstikke.
ม วนเวียนกับแม่ <laughs> เดี๋ยวแม่ไปรับครับผม บรรยากาศจั่งซี้อมลูกอมไปโรงเรียนพี่น้องจ๋าเก็บคอ
เอา
ต้องอมลูกอมเท่านั้นถึงจะชุ่มคอ
What?
แม่ซิมอนกับเสียงเอ็กโคเด้อพี่น้อง
What? What? What?
ดูอินนมอน
Klappen uit de boxen in je woning.
แซ่บบ่ไปไปโรงเรียน
Bye bye.
กระเป๋า แนวกินไปโรงเรียน
Met de kapau en de snoepjes hou.
<laughs> อ้อขนมลูกอม
Oh, toch wel een beetje honger, hè?
สุด
Dit is
ไปแล้ว
Zoete troep. Doe maar.
สองโมงเช้าแล้วซีมอนดุยดุ
เร็วเร็ว
ย
เร็วเร็วไปโรงเรียน
ซีมอนดุยดุยจุบจุบ
Kom.
มาจุบแม่ก่อนไปโรงเรียนครับ
Oké.
ดุ
Ja toch, hè?
ย
Hetzelfde, hè? Kom op, joh. Doe het ietsje. Nou, mama gaat wel even dan.
ไปเล่นเลย
Oh, oh, oh.
ไปเล่นมัน
Doei, mama.
ดุย
Doei.
เป็นอมอนฟิต
ออกมาหลังบ้านแล้วพี่น้อง พอไปส่งปั่นจักรยานใส่รถซิมอนยังวนหน้าวนหลังพี่น้องเอ้ยทุกมื้อทุกเว็นแม่สิไปส่งมื้อนี้แม่บ่สำบาย ให้พ่อไปส่งแทน อุ่นเลี้ยวเบิ่งแล้วเลี้ยวเบิ่งอีกพี่น้อง ไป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 โรงเรียน เดี๋ยวแม่ไปรับมื้อนี้อาการล่อแร่ล่อแร่ <laughs> ส่งแม่ซิมอนนั่นปวดหัวพี่น้องปวดหัวไข้หวัดใหญ่ลงคอก็เลย ตอนเช้าสิส่งลูกบ่ได้แต่ว่าตอนบ่ายก็สิไปรับคือเก่าตามมาชมเด้อจ้าเด้อว่าซิมอนจะขี่จักรยานไปสภาพใดไป โรงเรียนมาส่องเบิ่งรอท่า
Nou, ga maar.
พ่อ
Nee, eerst naar mijn schoenen.
พ่อก็จะเอาจักรยานออก
Helpen.
Doe maar.
ก็น่าก็ใส่ถุงมือพี่น้องเอ้ยหนาวคักหนาวแน่พา
Niet helpen?
แสงอาทิตย์ก็บ่มีพาแสงอาทิตย์อยู่ไสพี่น้องส่องมาให้ซิมอนแน่หนาวโพดโพอันนี้ขนาดว่าท่านไหนมีหิมะตกเลยพี่น้องยังหนาวซ้ำนี่หิมะตกจะซ้ำใดเตรียมมันเขียวใส่กันตีกันเลยพี่น้องหนาหนาววะนี่ติดลบแฟนน่ะเดี๋ยวปั่นจักรยานไปโรงเรียน
Andere kant, doe je fiets. Zitten.
ซีมอนนั่งข้างหน้า
Ik ga je achteruit, achteruit
ทุกวี่ทุก วันจะเป็นสภาพอย่างสี่พี่น้องชีวิตประจำวันของซีมอนไปโรงเรียนพ่อก็จะจับยกใส่ที่นั่ง
Oké. En nu?
ซีมอนบ่ใส่ถุงมือเด้อครับเด้อเอามือใส่กับเสียกันหนาวนั่นล่ะแฟนน่ะสิปั่นจักรยานไปโรงเรียนปั่นเองเป็นแล้วไปแล้วครับไปโรงเรียนแม่ซิมอนก็สิฟ้าวแล่นไปหน้ากระจกหน้าบ้านพี่น้องเบิ่งสภาพก่อนจะไปโรงเรียนเป็นสภาพจังไดตามมาเด้อพี่น้องแม่ซิมอนสิแล่นไปแล้วหน้าบ้านพี่พี่น้องขอบคุณที่เสียสละเข้ามารับชมครับไปโรงเรียนก่อนนะครับบ๊ายบาย
Alles klaar.